รถมาบ่น่ะ
แม่น
อื
อืม
ม
เป็นจั่งใดเอื้อยติดต่อมาคือบ่สะดวกสบายแท้
ฮัลโหล
อั่น โทรศัพท์
โทรศัพท์เราก็เอามาแต่แปลงสองสามมื้อโทรศัพท์จอแตก
บ่
แม่น
คล้ายคล้ายแบบเอื้อยโทรมาแบบคล้ายคล้ายจะวางสายหรือว่าสิรับสายหรือว่าแบบ แบบใด
แม่น โทรมาแล้วสายมันตัด
อยู่บ่
<laughs> รู้จักอยู่เรือนแม่ใหญ่
เออ
อืมโดยโดย
ป๊า มาบัดนี้เพิ่นใส่อ้อมรั้วอ้อมแคได้บ่
แม่น ของแท้คือของปลอม สงสัยของแท้ได้ข้อยว่า
แม่น
แม่นบ่
ของแท้ไว้ละ
บ่
ฮะ
ของปลอม
แม่นบ
เอ้า นี่บ่ตัวละพันน่ะ
่ โอ้ สั่งมาให้เอื้อยได้บ่ล่ะจักสองสามโต
หมูนี่บ่
แม่น ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้ทางสาวนวลก็เดินทางมาที่บ้านน้องผัดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็ได้มาพบมาพ้อทางน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็น้องเพิ่นก็อาจสิอยู่เรือนเนาะเพราะว่าทางสาวนวลมาเห็นเพิ่นนั่งอยู่ในตูบน้อยหน้าบ้านแม่เฒ่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลายมื้อหลายทีเนาะที่สาวนวลก็มาหาทางน้องเพิ่นก็บ่เห็นพ่อพี่น้องเอ้ยก็สองสามเทื่อพุ่นล่ะเนาะโดยก็เลยตีกลับเมือพ่อพี่น้องกลับมานี่กลับบ่บ่พ้อเพิ่นอีกเนาะตอนเช้าก็กลับมาอีกรอบที่สองพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็ได้มีโอกาสได้พบได้พ้อเพิ่นเนาะกลับมานี้ก็ทางสาวนวลก็สิเอาแหนแดงจากผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำเข้ามาเนาะที่ว่าสาวนวลเลี้ยงไว้ในเรือนสาวนวลเองล่ะพ่อพี่น้องก็สิเอามาให้ทางน้องผัดเพิ่นเลี้ยงหมูเพิ่นลองเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะว่าทางหมูเพิ่นสิกินบ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อพี่น้องอ่ะจั่งใดก็ไปลุ้นไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องพี่น้องเอ้ยทางสาวนวลกับปานนี้จังได้มาพ้อทางน้องเพิ่นเนาะเมื่อเช้านี้ทางสาวนวลก็เดินทางมาเนาะแต่ว่าบ่พ้อทางน้องผัดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะก็กลับมาอีกรอบที่สองเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าโอ้
หากะมาแต่ไทยบ่หรือว่าจั่งใดนี่น่ะ
มาแต่หลายมื้อีแล้ว
อ่ะสบายด สบายดี
มาแต่เป็นทิศกว่าแล้ว
มาหลายมื้อเลย โอ้ยสบายดีเนาะโอ้ย
สบายดี
โอ้แตกต่างแท้เนาะบัดนี้เนาะ
มาบัดนี้ข้อยว่า
เออ
โอ้ยสมุกอัน
อ่ะสาวมุกบ่
สาวอันนวลเนาะ
คืองามกว่าเก่าบ่
รู้สึกว่า แม่รู้สึกว่าน้องเพิ่นงามขึ้นกว่าเก่า
อื ม
มีสี
ไปเฮ็ดหยังมาน้องผัดคืองามกว่าเก่า
มีสีมีสันขึ้น <laughs> มีสีมีสันขึ้นกว่าเก่าเนาะ
อืม
มาแต่ไทยโดนแล้วบ่
มาได้เป็นทิศกว่าแล้วสิเข้าสองทิศแล้ว
อืมโดยโดย
โอ้ อืม เป็นจั่งใดอีหล่าคือมาไวแท้
คิดฮอดน้องก็เลยมา
โอ้ คิดฮอดผู้ใด
อืม
บ่แม่นคิดฮอดสาวมุกบ่
ผู้หล้านี่ อา
คิดฮอดภาษาบ่
<laughs>
<laughs> โดย
คิดฮอดไผบอกเด้อติ
หยอกเด้อเนาะโดย
<laughs>
สาวมุกว่าเจ้าเจ้า
โอ้ เห็นห้องน้ำงามหั้นแล้วไปป่าห้องน้ำว่าซั้นบ่
โดยเนาะ
แม่นแม่น
อื
เป็นจั่งใดคือว่ามายามใดคือบ่พ้อเจ้าซุเทื่อหะ
ไปหาตัดอ้อย
เออ เป็นจั่งใดตัดอ้อยได้ดีอยู่บ่
เออ พอได้ใช้อยู่
อืมใช้ว่ามือถูกบาดถูกแผลไส
ไปตัดอ้อย
ถูกพร้าถูกมีด
นี่หาก็เซา เซาแล้ว
อืมโดยโดย
เออเซาแล้ว
โดย
อืม
แสดงว่า
ตัดอ้อยเนาะ
ตัดไวโพดเดะนี่เนาะ
เร่งนะว่าซั่นเร่งเครื่องสมมุติ
โอ
เร่งเค้รื่องบ่อีหล่ะ
แม่น
เร่งเครื่องแรงโพด
มื้อหนึ่งจักแสนน้องพัด
ได้มื้อละแสนปลายสองแสน
อื
อืมโดยโดย
ม ถือว่าจักมัดจั่งได้สองแสนนี่
สองแสนบ่ ร้อยปลาย ร้อยหกสิบปลายมัด
มะมัดเท่าใดซะอีหล่ะ
มัดละพันห้า
มัดพันห้า
โอ
บัดละพั
แม่น
้
นละห้า
โอ้แพงแล้วเนาะ
ร้อยร้อยมัดก็ได้อยู่แสนห้า
แพงดีเนาะ
โดย
อืมโดย
ถือว่าได้อยู่ร้อย ร้อยห้าสิบจั่งซี้นะเนาะ
อืมเนาะ
โดย
โดย
เออ ป๊า บืนได้ห่า ร้อยห้าสิบนี่บืนได้แม่นบ่
แม่น
จักโมงออกไปจั่งได้ส่ำนี้
เบิดมื้อ ออกไปพู้นฮอดพู้นก็แปดโมงแล้วมันไกล ออกไปตั้งแต่หกโมงแต่บ้าน พอฮอดพู้นก็เจ็ดแปดโมง
โดยโดย
อืม ขี่รถไปเองบ่
บ่ รถเพิ่นมารับเอา
โอ้เออๆ
รถมารับเอา
ๆ
โดย
อืมโดย
หยุดแล้วบ่พักผ่อนแล้วบัดนี้
แม่น เพิ่นหยุดสองสามมื้อแล้ว
อื
อ้อยเพิ่นเบิดบ่
ม
ยัง โรงงานเพิ่นปิดเพิ่นว่า
โอ
โรงงานปิ้ด
บ่มีบ่อนส่งบ่
ส่งก็ต้องได้หยุดก่อนเนาะโดย
แม่นแม่น
เป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนาะ
อ้าว
โดย
อืมโดย
ถือว่ามาแต่ไทยนี่มาคนเดียว ทางน้องเตี้ยเดะซะ
ยังบ่ทันได้มา
อืม
น้องเตี้ยยังบ่ทันมา
เพิ่นยังเฮ็ดงานอยู่บ่
โดย
อื
ข้อยถามเพิ่นคือนี่เพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดอยู่ไสเกาะอีหล่ะ
ม
ดอนตาล
ดอนตาลเจ้าเคยไปบ่สาวนวลแถวใดดอนตาล
ดอนตาล คุ้นคุ้นอยู่เลยบ่ บ่าวถาเอ้ย
จังหวัดใด
อืม
จักคือกันน้องก็บ่รู้ว่าจังหวัดใด
เอาแล้ว
อื
แถวอันใกล้ๆแถวมุกนี่บ่อีหล่ะ
ม
แม่น
แถวมุกดาหารเรานี่โอ
แม่น
อืม
้โดย
อื
ใกล้ๆหนึ่งสานี่เนาะ
ม
ถือว่าบ่ได้ไปไกลซะเนาะ
ดอนตาล บ้านดอนตาลบ่
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่เดะสาวนวลเอ้ย
ก็ ก็บ่ไกลปานใดเนาะ
ไปเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่นแม่น
ดอนตาลบ้านดอนตาล
ใกล้ใกล้อยู่ ข้ามมาแต่พู้นหกโมงเจ็ดโมงก็มาฮอดบ้าน
อื
อืมโดยถือว่าใกล้ๆเนาะ
ม
ธรรมดา
แม่นๆถือว่าทางน้องเพิ่นบ่ได้เข้าไปซะเนาะ
โดย
ถือว่าอยู่ใกล้ๆนี่ซะ
เป็นแนวใดไปประเทศไทย เพิ่นก็คือเราอยู่บ่
<laughs>
<laughs>
แปลกหูแปลกตาอยู่บ่เนาะ
ฮะ แม่น แปลกหูแปลกตาอยู่บ่
จักแหล้วบ่ได้ไปไปแล้วก็นอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
นอนอยู่ตรงไหนนะ
โย่
โอ้
<laughs> อยู่ตรงไร่ตรงนาสาวนวลเอ้ย
อยู่สวน แม่น
เออ
โดย
เว้าเป็นตาย้านแท้เนาะ <chuckles>
นอนทุ่งไร่ทุ่งนา
แม
แม่
่
น
น
อยู่
เฮ็ดงานหยังนะนี่น่ะ
อันนั้นบ่อีหล่ะ
ผสมบักพริก
ผสมพริก
ผสมบักพริก
อื
อื
มผสมหมากพริก
มโดยๆ ไปผสมบักพริก
อืม
สวนบักพริกบ่อีหล่ะ
แม่น
เก็บบักพริก
บ่ผสมให้มันหมากอะนะ เอา เอาตัวผู้ผสมตัวแม่บัดนี้
เอ้า ผสมแนวใดอะน่ะ
คือจักว่าตัวผู้ตัวแม่
อือ
<chuckles> บ่รู้บ่รู้เราน่ะ
บ้านเราคือมีแต่ปลูกแล้วมันเป็นหมากโลด
แม่น
มัน
แบบเขาคัดเลือกเอาหมากมันหั้นเดะ
อ
ผสม
เออ
แบืบต้นหนึ่งสิเอา
ม
อืม
จักหมากแบบนี้หั้นนะ
โดย
อื
ๆ
ม
อืม เก็บแบบเพิ่นเฮ็ดไร่เพิ่นเป็นหยังครับ ไร่เป็นมื้อบ่หรือเป็นจั่งใดอะ
เป็นสวน
สวน
แม่น
สวนหนึ่งเท่าใดครับ
แล้วสวนหนึ่งอะได้ห้าพัน แต่น้องอะยังบ่ทันแล้ว
อืม กว้างบ่สวนหนึ่งอะ
กว้าง สวนหนึ่งก็กำหนดเดือนหนึ่งหั้นนะเฮ็ด
อ๋อ
สวนหนึ่งน่ะ
แม่น
ป๊า
อ
โดย ถือืว่า
ห้าพัน
ม
หลายซะเนาะนี่
ถือว่าสุดแสงหูแสงตา
แม่น
แม่นๆข้อยคิดว่าอันนั้นเดะสาวนวลเดะนี่
อืม อือๆ
คิดว่า อั่น หอมๆได้อันนี้น่ะ
บ่ กว้างแหละ
สุดแสงหูแสงตาบ่อีหล่ะ
แม่น
อ๋อ
อืมถือว่าเจ้ามานี่ยังบ่แล้วเลย
แม่น
ต้นงานมานำนี่ซะนี่
อืม แม่นๆต้นงาม <laughs>
เดี๋ยวมามาเบิ่งน้องบ่อีหล่ะ
แม่น คิดฮอดน้องเดะช่วงหนา
โอ้
โอ
วหั้นน่ะ
โดย ๆ
ต้อนหนาวหนาวหั้น
ได้จักแสนถือเงินมาน่ะ
ได้สามพัน
โอ
อื้
ได้สามพันบาท
ม
ถือว่าดีอยู่เดะเนาะ เพิ่งไปเนาะ
สามพันก็
ฮอดบ่เดือนหนึ่ง
บ่ สองอาทิตย์
บ่ฮอดใดสามมุกบ่ฮอด
อืมโดย
สองอาทิตย์ปลาย
อืม
สิบห้ามื้อนะ
ยังได้ฮอดเงินฮอดสามพันเนาะ เหลือจากค่ารถมาบ่น่ะ
แม่น
อื
อืม
ม
เป็นจั่งใดเอื้อยติดต่อมาคือบ่สะดวกสบายแท้
ค่ารถ
อั่น โทรศัพท์
โทรศัพท์เราก็เอามาแต่แปลงสองสามมื้อโทรศัพท์จอแตก
บ่
อืม
แม่น
คล้ายคล้ายแบบเอื้อยโทรมาแบบคล้ายคล้ายจะวางสายหรือว่าสิรับสายหรือว่าแบบ แบบใด
แม่น โทรมาแล้วสายมันตัด
โอ
อื้ม
มันเป็น
ก็รับบ่ได้ ได้ยินแต่เสียงแต่หน้าจอมันลายหมดเลยเดะ มันแตก
อื
อืมโดย
ม ไปซ่อมใหม่แล้วบ่
แม่น
อื
ไปแปลงมาแล้ว
ม
อืม เอามาแล้ว
เอามาแล้ว
โอ
อยู่ไสงามคือเก่าอยู่บ่
้
<laughs> รู้จักอยู่เรือนแม่ใหญ่
เออ
อืม โดย ๆ
ป๊า มาบัดนี้เพิ่นใส่อ้อมรั้วอ้อมแคได้บ่
แม่น ของแท้คือของปลอม สงสัยของแท้ได้ข้อยว่า
แม่น
แม่นบ่
ของแท้บ่อีหล่ะ
บ่
ฮะ
ของปลอม
เอ้
เห็นบ่
ของปลอม
า
ใส่หลายอันนั้นได้หลายเป็นมะเร็งให้อันนี้เนาะ
อืม
เราใส่ใส่โดนหั้นนะ
บ่ อืมแบบเอ้งามซื่อซื่อบ่
กลัวมันเป็นนั่น แม่นแบบใช้ชั่วคราวเล็กน้อยได้เนาะ
อื ม
อืม
เพราะว่าใส่โดนนี่เพิ่นว่ามันอิหยังเนาะ เวลาเรากินข้าวกินหยัง
มะเร็ง
เราปัดเขี้ยวปัดคางเนาะ มันสิยาก
ใช้หมูเจ้าอีหล่ะ ไล่จักโตแล้ว
หมูห้าตัว
หมูห้าโต
โอ้ ได้รู้เลย
ตัวหนึ่งอะมัน มันตาย
ซื้อมาเพิ่มสามโตบ่
โดย
ซื้อเพิ่มสี่ตัว
สี่โต
อืมโดย
แม่น
โอ
โดย ใช้เจ้าไปขังไว้ไสน่ะ
้โต
ปล่อยเดะ
ผู้ทางหลังบ้าน
กลางวันมันปล่อยมันหากิน ตอนแลงแล้วจั่งเข้าไปนอนในคอก
อ
โอื
ป้ล่อยเด้สาวนวล
ม
อ้าว สิเกลือได้ เราเอิ้นมาตอนนี้ได้บ่ เอื้อยมีของวิเศษสิให้ลองเกลือเบิ่ง <laughs>
จักเอิ้นมัน ไป มันบ่มาดอกมันไปหากินไกลคันตอนแลงฮอดยามกินแล้วมันมา
อ้าว
โดย
อืม ตัวใหญ่เติบบ่ตัวละพันของเจ้าน่ะ
ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดแหละ
ส่ำบ่มีแข้ง
เออ ส่ำอยู่
โอ
อืมโดย้เนาะ ซ้ำอยู่เนาะ
ส่ำบ่ลักตัวนี้นี่ๆๆสุดท้ายในหลังเจ้านี่
เออ ส่ำนี้แหละ
โอ้ เพิ่นยังมีขายอยู่บ่ล่ะ
บ่รู้คือกัน
อ้าวเจ้าซื้ออยู่ไสซะ
ซื้ออยู่บ้านโนน
อื
อืม
ม
แต่ก็มีหลายอยู่บ้านน่ะมันกำลังออก
โดย
ตัวหนึ่งเสียแล้ว
แม่นอยู่นำตาย
มีแนวบ่อยากสิว่าเนาะสัตว์สาราสิ่งนี่
อืม
แม่น
เขาว่าสิเสียหายๆแล้วข้อยอ่อนโลดข้อย <laughs>
แม่เองก็บ่มั่นใจว่ามันติดเชื้อโรคเลย
ลองเอิ้นมาดูหะ ลองลองเอิ้นมาดู
ตู้ยตุ้ยอะ
บ่ภาษาน้องพัดเอาภาษาน้อง
ฮะ
เอาไป
พัดซะ
เอาเอ้ยบ่คือกันบ่ซะ
คือกันหั้นแหละ
ฮะแม่น
เอ้า
คือกันบ่
บ่
แม่นบ่
จักไปทางไหนเลย
<laughs> ลองเอิ้นเบิ่งเด้ออ่ะโอเคเพื่อนพี่น้องทางเฮาก็สิให้ทางน้องพัดเพิ่นเกลือเบิ่งเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็เพราะว่าทางสาวนวลก็
สาวนวลจะเอาหยังมาให้เรานะสาวนวล
เอาของ
ฮะ
ของดีของวิเศษก็บ่เคยลองจักเทื่อ
ของวิเศษ โอ้
ก็คือว่าแหน่เนาะ
เว้าไปแต่อยากได้แท้ของวิเศษ
แหน่ แหน่แดง
นี่นี่เกลือหมูบ่นี่
แม่นนี่สิออกเขียวๆเด้
เอาเกลือหมู
อืมโดย
แม่นว่าผสมกับรำเนาะลองเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยนี่พ่อพี่น้อง
ก็ได้บ่ อ่ะมาลองดู
บ่มีน้ำ
นี่ก็คือแหน่แดงเนาะก็สิให้ทางน้องพัดเพิ่นผสมกับรำเบิ่งก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
สางมันเพแล้วบ่ได้ใช้โดน สากเพ แม่น
อ่ะให้ทางน้องพัดเพิ่นผสมกับรำเบิ่งเด้อล่ะเด้อเอิ้นหมูจะมากินลองเบิ่งดู
ถ้ามันกินมื้อหน้าเพิ่นจะมาให้หลายกว่านี้
แม่นอ่ะลองเบิ่งเนาะอืมของหมูทางน้องพัดเพิ่นเนาะอ่าหมูห้าตัวสิอยู่ได้บ่นี่เนาะ
ตอกน้อยเนาะสาวนวลเนาะ
แม่นแม่นบ่หมูเพิ่นสองตัวกินนี่นะ
ตอกน้อยๆหนึ่งเนาะ
อืมแม่นแม่นอ่ะก็รอให้ทางน้องพัดเพิ่นเอาแหน่แดงแล้วก็ผสมกับรำลองให้หมูเพิ่นกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเราก็บ่เคยลองจักเทื่อเนาะ
หมูลองเบิ่งว่ามันสิกินบ่เนาะ
แม่น ลองเบิ่ง
อย่ามันบ่ลึกเนาะ
แม่น
เป็นให้หมูตุ้ยบ่เนาะนี่นะ
แม่นบ่เฮ็ดให้สัตว์สาราสิ่งเราตุ้ย
โดยโดย
พี่ๆมาห่มพี่บัดนี้ได้
มันสิมีสารวิตามินอยู่ในแหน่นี่เด้
โอ้มันมาน้องพัดบัดนี้
แบบ
เพิ่นว่าเนาะเราก็บ่เคยให้สัตว์สาราสิ่งกินจักเทื่อ
อืมโดยโดย ออกมาน้องพัด
ไก่ก็กินได้งัวก็กินได้
เพิ่นไปเอิ้นบ่บัดนี้ซะ
โอ้ทางน้องพัดเพิ่นก็ไปเอิ้นหมู่พี่น้องเอ้ย
มาแล้วมาแล้วแต่
ก็บ่มาเนาะ
แต่ตำหลังมาแล้วผม
โอ้ยยากเด้เกลือยามเพิ่นบ่มาเนาะ
แม่นคันตอนแรกงาน
ลองเบิ่งหมูใหญ่ดูอีหล่ะอันนี้หมูใหญ่หมูไผนี่
หมูเขาไม่ใหญ่
โอ้ก็ลองให้มันกินเบิ่งดูน่ะอยากรู้ว่ามันกินหรือบ่กินหั้นนะ เออจะปะหั่นละปะหั่นละอ่าลองเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเด้ๆๆหมูเจ้าก็มาได้เด้ค่ะ
กินเนาะ
กินเฉยพ่อพี่น้องเอ้ยนี่
กินเนาะ
แซ่บเลย เห็นบ่
โอ้นี่บ่ตัวละพันน่ะ
โอ้สั่งมาให้เอื้อยได้บ่ล่ะจักสองสามโต
หมูนี่บ่
แม่นนี่อยากได้ตัวใหญ่นี่
น่าสิได้อยู่เพราะว่า
อืมคันเราได้กินบ่อยากให้อัน
เอามาเทมึงดูน่ะเอามาเทมาดูแหน่ค่ะแต่ส่วนหลายก็อยากผสมให้แหน่กับห้ำให้มันอยากพอๆกันหั้นนะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกินเนาะ
เอ อลองเบิ่งมีแต่แหน่มึงดู
เพิ่นน้องพัดมันกินมันเดี๋ยวบ่น้องพัด
ไม่ได้ตัวนะพวกสามตัวให้ใหญ่ส่ำนี้นะ
อืม
อืม
ถ้ามีแต่แหน่มันก็บ่อยากกินเนาะ
แม่นต้องผสมกับห้ำ
กินอยู่เนาะน้องพัดเนาะ
กินกิน
หมูใหญ่
อ่ะโอพี่น้องเอ้ยโอเคตามนั้นเนาะอืมกินก็ได้คักเนาะคือสิตุ้ยเนาะอ่าเบิ่งหมูกินคือสิตุ้ยสิฟรีเพิ่นพี่น้องเอ้ย
กินคักเนาะสดของปรับใส่เนาะสำนวน
อืมแม่นแม่นแม่นเจ้าเลี้ยงมาได้จักมื้อได้สะหมูนี่
จักมื้อละสองอาทิตย์แล้ว
อืม
ตั้งแต่มื้อน้องมาเด้
โอ
โดยแต่เลี้ยงมาเลยบัดนี้
้
แม่น
อืม
อ๋อซื้อมาหั้นตัวละพันบ่ได้บ่นะหั้นน่ะ
แม่น
พอซื้ออยู่เลยเนาะ
โดย
ซื้ออยู่บ้านใดอีหล่ะน่ะ
อยู่บ้านโนน
แต่ว่าเจ้าไปเอานี่
โดนใช้บ้านโนนน่ะ
พูดทางน่ะ
ยังหลายโตอยู่แม่นบ่
แม่น
อืมเอามาแบบใดแต่หลายโตแบบนี้ใส่กระสอบเลยบ่
ใส่กระสอบมาไปเอาเทื่อละสองโตสามโต
โอ
หลายบ่หมู่เพิ่นน่ะ
้
แม่นหมู่เพิ่นหลาย
เออๆๆๆแต่ห่างก็ยาวอยู่เดะเนาะ
อืม แต่เราต่อต่อเพิ่นก็บ่หลุดบ่
บ่รู้คือกัน
บ่ได้ต่อ
บ่ได้ต่อพ่อเอ้ยเพิ่นเว้าว่าตัวละพันสองน้องก็เลยว่าคันละคันตัวละพันสองแล้วบ่ได้เอาน้องว่าเงินบ่พอคันว่าตัวละพันนี่สิเอาอยู่ว่าสิขอมื้อเลี้ยงว่านี่นะเพิ่นว่าน้องก็เลยว่าอ้าวขอมื้อเลี้ยงเอาก็เอาซะเพิ่นว่าเพิ่นว่า
อืม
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 ข้อยขายให้พ่อค้ามีตัวละพันสองเลยเพิ่นว่านี่มันกินห้ำแล้ว
อ๋อ
มันเลียหำแหละเนาะ
ก็ถือว่าใหญ่อยู่เนาะก็พอเลี้ยงส่ำนี้
ถือว่าสมควรอยู่เนาะ
มันเป็นไปได้ตัวที่มันเสียหั้นล่ะมันเจ็บท้องหรือว่าแนวใด
บ่รู้กันเพิ่นได้ยินเพิ่นว่าว่ามีแนวตอดมันว่ะจักเป็นหยัง
ตัวใดตัวใหญ่ที่เจ้าเลี้ยงก่อนหั้นบ่
แม่น
อื
อืมเสียดายเดะเนาะ
มตัวใหญ่เนาะ
บ่ได้กินบ่อีหล่ะ
บ่
ถิ้มเลย
บางทีก็ย้านมันติดเชื้อโรคมันส่วนหลายมันติด
ไปฝังบ่
แม่น
อืมโดย
โอ้เนาะตัวนี้แหละผิดหวัง
เห็นเป็ดไก่เพิ่นตายหั้นเดะ
อืม
หมูฝั่งนั้นก็เห็นตายหลายโตอยู่
อืม
อืม
เสี่ยงอยู่เลี้ยงหมูอะ
ช่วงโลก
โดยโดยหรือว่าช่วงนี้โรคบ่อีหล่ะ
แม่น
โรคเข้าโรค
อืมโดย
คือว่าแหละ ตกมายามหนาวเนาะ หน้าหนาวมันก็คือว่าเริ่มมีโรค สัตว์สาราสิ่งเริ่มเสีย
คือว่ามันนั่นเนาะมันแบบ
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้ก็โอ้ยเริ่มแล้ว
เดือนสามแฮ่งหนักเดะ
ไก่หมูนี่ก็เริ่มตายแล้วแม่น
ต้องซักยากันโรคเนาะ กล้าซักอยู่บ่บัดนี้ <laughs> เออ
อืม
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องพัด
กินแล้ว
กินแล้ว กินกับหยังน้อมื้อนี้
ตำบักหุ่ง
เออ
ตำบักหุ่ง
เออ ๆ
ตำบักหุ่งตำสะลอกอ
แม่น
น้องเตี้ยนี่ยังบ่รู้มื้อมาบ่
บ่ได้อั่น
แม่น ยังบ่รู้ว่ามา
เออ
แล้วเจ้าได้ไสยังสิไปอยู่บ่เจ้าน่ะ
ย้านบ่ได้ไปอยู่
โอ้
อืม เอาโทรหาน้องเตี้ยอยู่บ่แต่ละมื้อ
เพิ่นโทรมามื้อนั้นหมู่เพิ่นเอาโทรศัพท์เพิ่นโทรมาหา
อืม
อืม
ถ้าไปใกล้ๆนี่อยากมาไวน้องเอ้ยต้องไปไกลๆพู้นแถวในกรุงเทพพู้นเนาะ
รู้จักทางมาแล้วอยากมา
เข้าใจนะ
ไปไกลไกลเลยบ่ <chuckles>
อยู่แต่ในกรุงเทพ ถ้าน้องไปอยู่ในกรุงเทพนี่ประมาณเดือนหนึ่งนี่น้องนี่ขาวเลยเนาะ
โอ้
น้องพัดนี่มาบ่จื่อขาวเลยแหละเนาะ
เออ
อืม
ขาวเลยแหล้วเนาะ
อืม
แต่นี่ข้อยรู้สึกว่ามาบัดนี้ก็งามขึ้นกว่าเก่าเด้อข้อยเบิ่งเนาะ
งามกว่าเก่าบ่
อื
ไปไวอยู่
อืมเนาะ
ม <chuckles>
อืม
งามเป็นวิเศษบ่ เออปีใหม่แล้วเนาะ
อืม
ก็งามขึ้นแหล้วเว้า ปีเก่าก็ถิ้มไปแล้ว <chuckles> อืม
มื้ออื่นสิได้ไปนั่นอยู่บ่อี
ตัดอ้อย
ตัดอ้อยอยู่บ่
เพิ่นยังบ่ทันเปิด
โอ้ก็คืออยู่
อืม
ว่าสิไป
ช่วง
โดยเนาะ
กนมัน ว่าสิไปกนมันนำป้า
โอ
อื้
เพิ่นจ้างบ่
ม
ไปช่วยเพิ่นนี่แหละ บัดหน้าเพิ่นได้เพิ่นก็เอาให้
อื
ไปเพิ่นส่งมา
อืม
ไป
ม
เพิ่นขายแล้วเพิ่นก็เอาให้ใช้
กนมัน
โอ
อืม้
ก็เฮ็ดนำเพิ่นเด้
ถือว่าบ่รู้ไปซื่อซื่อ เออ เออๆ
อือๆ
ถือว่าบ่อยู่ซื่อซื่อนะเพิ่นก็เนาะ
มาก็บ่ค่อยเห็นมื้อนั้นก็มาอยู่แต่ว่าบ่เห็นเพิ่น
ปกติเพิ่นจ้างกดมันวันเท่าใด
อืม
บ่รู้คือกัน เพิ่นบ่ได้จ้างในบ้าน ส่วนหลายเพิ่นกนเอง
อืมเพิ่น
อืม
มีแต่เราไปช่วยเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเห็นอิโตนเราเพิ่นก็เอาให้ เพิ่นขาย
อืมโดยๆประมาณ
อืม
ถือว่ากินเกลี้ยงบ่น้อหมูเนาะ
นี้เนาะ
อืม
ถือว่ามีแหนนี่มีรำปนกันนี่ก็สิบ่เปลืองรำเจ้าปานใด หมูก็สิอิ่มไวแม่นบ่
โดย
เออ <chuckles> ถือว่าโล โลปลายพู้นแหล้วข้อยเอามาให้
โอ้โอ้เฮือนเพิ่งรู้ว่าเฮือนสาวนวลเลี้ยงแหน่เนาะ
โอ้ ได้ได ขยายหลายแล้ว
สาวนวลเลี้ยงแหน่นี่เราเอาให้ปลากินก็ได้บ่สาวนวล
ได้ เลี้ยงปลานิลปลาพวกสัตว์
ทั้งปลาทั้งเป็ดทั้งไก่
แม่น
ถ้าเราเอาถิ้มลงหนองมันสิเกิดบ่สาวนวล
ปลาข้อยตัวน้อย ปลาดุกข้อยเลี้ยงใหญ่แล้วได เดี๋ยวนี้ส่ำแขนเดะ
อืม
โอ้
อยู่ในหั้นน่ะ
บ่ได้ไปลักก่อน
อา ลักโลดสามมุกเอ้ย คนบ่อยู่เรือนพอดี <chuckles>
แหน่เราน่ะเอาเอาถิ้มลงหนองได้บ่สาวนวล
ได้
เกิดคือกันบ่
เกิด แฮ่งงาม
อืม อันนี้เจ้าเอาไว้น้อยน้อยบ่
อืม
แม่นแม่น กะชังน้อยน้อยหนึ่ง
ข้อยว่าย้านปลากินเบิดนะ
โอ้ บ่เบิด
มันเกิดเรื่อยๆบ่
มันเกิดเรื่อยเรื่อย แม่น
อืม
อืม
ถ้าว่าหนาแน่นแบบซี้แล้ว
โดย
โอ้ ปลาก็ใหญ่ไวเดะ
อืม
เพราะว่าสัตว์ป่าแบบนี้มันกินอยู่แล้ว
ของมักเนาะ
แม่น ของมัก
แม่น
แล้วก็รากมันก็ยาวแล้วก็แผ่ไปเรื่อยเรื่อย
อ๋อ
กินได้เบิดนับแต่สัตว์สาราสิ่ง ถือว่าสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยกินได้เบิดเพิ่นว่าจั่งซี้ เราก็บ่เคยเนาะแต่เกิดมาก็เพิ่งจะเลี้ยงนี่แหละครั้งแรก
โดย
<chuckles>
ได้ล่ะสิแบบอยู่บ้านเลยบ่บัดนี้
บ่รู้คือกัน ถ้ามีงานก็อยากไปเฮ็ดงานอีกว่ะ
โอ
อืม อยากไป้นี่คือเข้าตัวเมืองหรือว่าเขตเก่า
ก็เข้าตัวเมือง
เข้าในกรุงเทพ
เข้าตัวเมือง
อืม
บ่บัดนี้
โดยว่าคิดอยากไปอยู่
ไป
โอ้
ถ้าให้เอื้อยเตี้ยมาก่อนว่ะ
ไกลแท้น้อบัดนี้
บ่จักทางมาเดะไปไกลเนาะ
อา ไปไกลแล้วบ่จักทางมาใด
<laughs>
อยู่แถวใกล้นี่ล่ะ
ไปไกลแล้วจั่งบ่จักทางมาจั่งบ่อยากมา
บ่
อยู่พู้นเลย
อยู่พู้นเลยบ่
เออ เป็นสาวเมืองกรุงแล้วบัดนี้
ตัดสินใจอยู่พู้นเลยบ่
<laughs>
ฮะ
พู้นแหล้วได้อันต้อนแต้นมาพู้นแหล้ว
บ่ อา
จั่งมาเนาะ เออ
เป็นอยู่บ่แบบนั้นก็
อันนี้ก็คิดว่าเพิ่นมา โอ้ มีชู้มีแฟนแล้วจักว่า คือได้ยินข่าวว่าได้รถจอกรถจักรใหม่บ่
อืม
โดย
โอ
ใช้รถจักรใหม่ได้อีล่ะ
ได้แล้วบ่
้
อันนี้
โอ
สีแดงแทงหัว้ใจ
อืมสีแดงเต็มหัวใจอยู่หั่นน่ะเนาะ
อื
เท่าไรให้ล่ะ
ม
สองหมื่นหก
อืม
ไผน้อซื้อให้นี่
แต่จ่ายยังบ่ได้หมด
อือ ผ่อนเอา
ฮะ
โดย
เจ้าบ่ผ่อนเองล่ะ หรือว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นมา
โดย ทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละผ่อนให้
โอ
โอ้
ถอกเดือนเท่าใดซั้น
้
เดือนละสองพัน
โอ
อื้
ถอกก่อนเท่าใดซะ
ม
ถอกก่อนละหมื่นห้า
โอ้ ยังเท่าใดบัดนี้
อืมถอกหมื่นห้า
ยังอยู่หมื่นหนึ่ง
โอ
อืม
มื้อเอ๊ย
้
ถอกหมื่นหกยังอยู่หมื่นหนึ่ง
ยังเหลือมื้อหนึ่ง
โอ้
โดย
โต้ข้อยก็บ่รู้แหล้วว่าเพิ่
ผ่อนจักเดือนนี่ล่ะ
ห้าเดือน
นได้รถจักรอันนี้เนาะ
ห้าเดือน
โดย
เออ ได้มาจักมื้อแล้วนี่
ได้หลายมื้อแล้ว
โอ
โอ้ ล้างแล้วแม่ซั้น
้
<laughs> ตักน้ำมาบ่ทาฮวด
ฮะฉลองเอื้อยซั้นน่ะ ได้ของดีเลย
ล้างแล้วบ่เนาะ
เออ อ้า เห็นแต่เพิ่นเอาลงเฟซเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อื ม ซั้นบ่เนาะ ข้อยก็เพิ่งรู้เดะสาวมุกเอ้ยนี่
โอ้
เออ ข้อยบ่รู้อันนี้น่ะ บ่รู้อีหลี
ตกข่าวแล้วเจ้า
เออ โดยโดยแม่น
ข้อยก็รู้ มีเฟซเพิ่น
สีแดงอองตองเนาะ
โดย
อ่ะ ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม ก็ถือว่าดีมกดีใจนำเพิ่นหลายหลายเนาะอา
แม่น
คิดว่าเงินไปเก็บอันน่ะ เฮ็ดสวนหมากพริกมา ป๊าด คือได้ไวแท้ว่าเดะ
อา
โอ้ ที่แท้บ่แม่นเนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาเนาะ ตอนนี้ก็คือยังค้างเพิ่นหมื่นหนึ่งบ่
เออเออ
โดย
อืม
ยังบ่หลายปานใดเนาะ
ถือว่าค่อย แต่ว่าเป็นเงินถ้าเพิ่นผ่อนให้อีกแม่นบ่
โดย
อื
อืมถือว่าน้องพัดบ่หาหยังก็ได้นะ
ม
โดยโดย
เนาะอ่า อาโต
โดย อ่าดีแล้วเนาะที่ว่าเพิ่นซดเพิ่นซุยมาห้องน้ำห้องในก็รถรางก็ได้แล้วเด้บัดนี้เนาะ
โดยโดยโดย แม่นแม่น
โดย ดีมุกดีใจนำหลายหลายเด้ออีหล่าเอ้ยเนาะ
โดย
ที่แรกก็ป๊าเฮ็ดห้องน้ำให้แล้วบัดไปไทยเพราะว่า
<chuckles> อะจั่งใดทางเราก็สิได้อำลาพาจากเด้อบัดนี้เด้อ
อืม โดย
กลับเด้อบัดนี้เนาะ
มาเยี่ยมมายาม โดย
โด ย
ก็มาทีใดก็บ่เห็นน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะ
โดย
ก็คือว่าครั้งนี้ก็ได้เจอเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ะจั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีล่ะโดย
สบายดี
โดยสบายดี โดยก็สิประมาณนี้ละพ่อพี่น้องทางสาวนวลก็ได้โอได้ลมได้ดีนำน้องพัดเพิ่นบัดนี้ก็เนาะโดยก่อนอื่นก็ทางสาวนวลก็เอาแหนมาฝากเพิ่นแล้วก็เลี้ยงหมูเนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่าสำเร็จเนาะคือว่าหมูทางน้องพัดเพิ่นก็ได้กินได้อิ่มพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่ากินอยู่เนาะก็กินแห้งพ่อพี่น้องก็คือแบบหิวๆหั้นล่ะเนาะโดยก็โอเคตามนั้นพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะก่อนอื่นก็ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนไปพบไปพ้อสาวนวลคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี